อานุภาพหลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ตอน ห้อยพระหลวงปู่รถทับแล้วไม่เป็นอะไรเลย กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ ผมชื่อ นิธิไชย ชายกลั่น อายุ ห้าสิบหก ปี ทำธุรกิจส่วนตัวและขายประกันชีวิตอยู่จังหวัดสุโขทัยครับ หลวงพ่อครับ ตั้งแต่ผมออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ ก็เพิ่งเคยเจอปาฏิหาริย์แบบจะๆก็คราวนี้แหละครับ นี่ถ้าไม่เจอด้วยตัวเอง ผมคงไม่มีวันเชื่อแน่ๆ ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ตอนนั้นผมเพิ่งล้างรถยนต์เสร็จใหม่ๆ แล้วกะว่าจะถอยรถเข้าในโรงรถที่บ้านของผมเอง ซึ่งก่อนจะถอยผมก็มองดูรอบทิศและมองข้างหลังแล้ว ก็ไม่เห็นมีสิ่งกีดขวางใดๆเลย แต่ขณะที่กำลังถอยอยู่ดีๆ ก็รู้สึกรถมันอืดๆผิดปกติ เหมือนถอยรถขึ้นเนินอะไรสักอย่าง ด้วยเหตุนี้ผมจึงเหยียบคันเร่งแรงขึ้น เพื่อให้รถมันถอยหลังไปให้ได้ แต่ทันใดนั้นเองครับ ผมก็เห็นแม่ของหลานสาวผมวิ่งออกมาจากบ้าน แล้วทำท่าตกอกตกใจ ตะโกนดังแบบสุดแรงเกิดว่า เหยียบ เหยียบ เหยียบทั้งตัวแล้ว จึงทำให้ผมรีบหยุดรถทันที และเดินหน้ารถกลับคืนที่เดิม ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่แม่ของหลานสาวผม วิ่งรี่เข้ามาผลักท้ายรถผมให้ออกจากตัวน้องฝ้าย ในขณะที่ล้อรถได้บี้ทับตัวน้องฝ้ายตั้งแต่ปลายเท้าไปเกือบถึงคอแล้ว หลวงพ่อครับ ตอนนั้นผมตกใจสุดขีดเลยครับ เพราะน้องฝ้ายเป็นเด็กผู้หญิงตัวกระเปียกเดียวที่อายุแค่หนึ่งขวบสี่เดือนเท่านั้น แต่อยู่ๆก็มาโดนคุณตาซึ่งก็คือผมเอง ถอยรถทับแบบจัดหนักไปทั้งเกือบตัวครับ ซึ่งน้ำหนักล้อที่ทับน้องฝ้ายก็มากถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม คืองานนี้ยังไงก็เละแน่นอน หรือถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ ซึ่งผมมีคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องวงจรปิดที่ผมติดไว้กันขโมยที่บ้าน มาเปิดเป็นหลักฐานให้ดูแบบสดๆครับ หลวงพ่อครับ ตอนนั้นน้องฝ้ายร้องไห้โยแยไม่หยุดเลยครับ อีกทั้งทุกคนในบ้านยังตกใจสุดขีด จึงรีบนำตัวน้องฝ้ายส่งโรงพยาบาลสุโขทัยด่วนที่สุด และพอไปถึงผมจึงรีบบอกพยาบาลว่า ช่วยหน่อยครับ เด็กโดนรถทับมา ซึ่งพอพยาบาลดูแล้ว เขาก็ทำท่าไม่เชื่อครับ เพราะเขาดูแล้วไม่เห็นเด็กจะเลือดตกยางออกอะไรเลย จนต้องถามเพิ่มว่า รถเหยียบจริงหรือคะ คุณจะมาเรียกร้องทำหลักฐานไปเบิกประกันอะไรหรือเปล่า คือยังไงพยาบาลก็ไม่ยอมเชื่อครับ จนผมต้องยืนยันด้วยการชี้ให้พยาบาลดูรอยยางรถยนต์ที่ปรากฏบนเสื้อของน้องฝ้ายแบบจะๆ ซึ่งพอพยาบาลเห็นแล้วก็ยังถามย้ำต่อไปว่า แล้วทำไมเด็กไม่เป็นอะไรล่ะ ซึ่งพอถามนี้ซ้ำอีก ผมก็เกิดอาการหงุดหงิดแล้วครับ จึงพูดขึ้นว่า จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง โดนรถทับซะขนาดนี้ แล้วเด็กก็ล้มหัวนอกพื้นอีก ขอให้เอ็กซเรย์หรือตรวจให้ก่อนได้ไหมครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จับน้องฝ้ายถอดเสื้อเพื่อเปลี่ยนชุดไปเอ็กซเรย์ และทันใดนั้นทุกคนก็เห็นล็อกเก็ตหลวงปู่วัดปากน้ำที่ห้อยติดตัวน้องฝ้ายอยู่ตลอดเวลา ทำให้ยายของน้องฝ้ายที่ยืนอยู่ข้างๆ ตะโกนขึ้นว่า นี่ไง นี่ไง หลวงปู่ช่วยแล้ว หลวงปู่ช่วยแล้ว จากนั้นผมก็กำล็อกเก็ตหลวงปู่ที่ถอดออกจากคอน้องฝ้ายขึ้นมาอธิษฐานขอหลวงปู่ว่า อย่าให้หลานสาวคนแรกและหลานสาวคนเดียวคนนี้ของผม อย่าเป็นอะไรเลยครับ จากนั้นพยาบาลก็พาน้องฝ้ายไปเอ็กซเรย์แบบจัดเต็ม คือเอ็กซเรย์ช่วงเท้า ช่วงหน้าอก และก็เอ็กซเรย์สมอง ซึ่งพอหมออ่านผลก็บอกว่าทำไมไม่เห็นเป็นอะไรเลย ซึ่งพอผมได้ยินหมอพูดอย่างนี้ คราวนี้ผมเลยทั้งอึ้งทั้งมึนว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่หมอจะมาบอกว่าไม่เป็นอะไร ผมจึงพูดสวนคุณหมอไปว่า ได้โปรดช่วยเช็คให้ละเอียดอีกครั้งเถอะครับ เพราะเด็กโดนรถทั้งคันทับนะครับ ซึ่งรอยล้อยังประทับเป็นหลักฐานบนตัวเด็กอยู่เลย จากนั้นหมอจึงใช้นิ้วชี้ ชี้นับซี่โครงของน้องฝ้ายไปบนฟิล์มเอ็กซเรย์เพื่อตรวจดูซี่โครงน้องฝ้ายทีละซี่ใหม่อีกครั้ง แล้วก็หันมายืนยันว่า ไม่เป็นไรจริงๆครับ แต่เพื่อความสบายใจและชัวร์หมอจึงให้น้องฝ้ายอยู่โรงพยาบาลสองวัน เพื่อเฝ้าระวังอาการ จากนั้นพยาบาลก็ใช้เข็มเจาะใส่สายน้ำเกลือให้น้องฝ้าย และพาน้องฝ้ายขึ้นไปพักบนเตียงคนไข้ จากนั้นไม่ถึง ยี่สิบ นาที อยู่ๆน้องฝ้ายก็ขอลงมาจากเตียงและเดินป๋อหัวเราะร่าเลยครับ ซึ่งระหว่างที่น้องฝ้ายอยู่ที่โรงพยาบาลก็กินได้นอนหลับเล่นตุ๊กตาเป็นปกติ ราวไม่มีอะไรเกิดขึ้น และพอครบสองวันก็ปรากฏว่าน้องฝ้ายไม่เป็นอะไรเลยจริงๆ อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ หลวงพ่อครับ เหลือเชื่อจริงๆครับ ที่รถทั้งคันทับแล้วไม่เป็นอะไรเลย นี่ถ้าไม่มีวิดีโอคลิปจากกล้องวงจรปิดให้เห็นแบบจะๆก็คงไม่มีใครเชื่อ ที่กระดูกไม่หัก ตัวก็ไม่เละอะไรสักอย่าง แถมมีแค่รอยล้อรถ และก็เป็นรอยแดงๆนิดหน่อยเท่านั้นครับหลวงพ่อ อานุภาพพระหลวงปู่วัดปากน้ำนี้สุดยอดจริงๆเลยครับ ผมขอยืนยัน เพราะภรรยาผมมาบอกว่า ได้เอาล็อกเก็ตหลวงปู่วัดปากน้ำห้อยคอน้องฝ้ายมาตั้งแต่เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก่อนห้อยล็อกเก็ตก็กราบเรียนหลวงปู่ไปว่า ขอให้หลวงปู่คุ้มครองหลานสาวด้วย ซึ่งท่านก็คุ้มครองจริงๆ ยิ่งกว่าไข่ในหินอีกครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่า พอผมทราบว่าหลวงพ่อจะเมตตามอบเหรียญหลวงปู่ให้กับผู้ที่ไปโปรยดอกดาวรวย ผมก็ดีใจมากครับ เพราะอยากจะมารับไว้คุ้มครองคนทั้งครอบครัว อีกทั้งยังดีใจปลื้มใจแทนพระภิกษุผู้ที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญโดยการมาเดินธุดงค์ เพราะหลวงพ่อได้เมตตามอบเหรียญหลวงปู่ปราบมารให้เป็นเครื่องตรึกระลึกนึกถึงบุญด้วยครับ ผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระทุกรูปด้วยครับ